จะขอเปิดพุทธบารมีประกาศสิทธิ์นำชัยในตำรามหาจักรพรรดิของเจ้าปู่ศรีสุโธสูตรสมบัติอภิมหาเศรษฐีขอให้ตัวของข้าพเจ้าพร้อมลูกหลานทุกคนที่นั่งอยู่ณผืนแผ่นดินนี้ จงมีความสุขกายและมีความสบายใจและขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นทั้งปวงจะครอบจักรบาลให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขอพึ่งใบบุญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมาครอบจักรบาลให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขอพึ่งใบบุญหลวงปู่แหวนสู่กินโนมาครอบจักรบาลให้แก่ข้าพเจ้า พร้อมพระอริยะน้ำลมไฟ ธาตุขันธ์ครูของข้าพเจ้าขอให้มาบังเกิดในตัวข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้ามีเดชมีฤทธิ์มีอำนาจวาสนาสาธุคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระเพิงพระภัยพระแม่โคศกพระแม่คงคาพระยาคัตนามงคลศาลหลักบ้านหลักเมืองปูบ้านนี่ซื้อหยัง
ปูเสียงไทย ปูเสียงไทย
ปูเสียงไทย
ครับ กับปูตาเสียงไทยเนี่ยแหละปูบ้าน
ขอให้มาบังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าจะทำพิธีการเลี้ยงศาลเจ้าที่เจ้าทางพระชัยมงคลปู่ย่าตายายขอให้พิธีของข้าพเจ้าจงขลังตามครูท่านสั่งมาเอหิเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะ กูจะสูบพระคาถาทั้งหลายขึ้นไว้ในคอกูจะย่อพระคาถาทั้งหลายขึ้นไว้ในอกกูจะยกพระคาถาทั้งหลาย ขึ้นไว้บนเกศเกษาคุณครูกูให้กูเป็นเอกกว่าคนทั้งหลายเอหิคายคายโสมาเลมา กูจะทรงทั้งอังกูจะทรงทั้งอากูจะทรงทั้งนโมพุทธายะกูจะทรงทั้งนามอักขระทั้ง41ตัวโอกาเสติเถหิติโอมปลูกเที่ยงขังนี้ปลูกกายกายีอักษรท่วนที่ทุกสิ่งนานาปลูกน้ำและเลียดให้เดียดขึ้นมาปลูกนามอักขระอีกองค์พระธรรมนะมะนะอะนกนอะนะอากะอังอูมิอามิมะหูสิตังอธิพุทธังอสุนะอะพระพุทธเจ้าแผงฤทธิ์ประสิทธิ์ด้วยพระพุทธังพระพุทธเจ้าแผงฤทธิ์ประสิทธิ์ด้วยพระธรรมัง พระพุทธเจ้าแผงฤทธิ์ประสิทธิ์ด้วยพระสังฆังคุณครูกูหักว่าอะไรให้เป็นนั้นอีตีอาตาลานามหุติเอหิพันธังสาธุการนะโมเกศเกษาสิทธิยกขันธ์ห้าขึ้นมากำหนดไว้ที่ใจ สาธุเด้อขันดอกไม้ผู้ขาสิโยกขึ้นเพียงตาขันมาลาผู้ขาสิโยกขึ้นเพียงซองเงาเห็นคือเงาในน้ำลูกสิขออัญเชิญท่านเจ้าปู่ศรีสุโธจงเสด็จสู่ห้องในเมี่ยงพื้นมนุษย์สามาเด้อปู่เด้อมาทำพิธีการ เลี้ยงศาลเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเลี้ยนพระชัยมงคลพระแม่ธรณี เลี้ยงขึ้นมาจัดขึ้นมาเพื่อว่าอยากให้ลูกหลานบ้านหลังนี้เลี้ยนหลังนี้ได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเฮ็ดอีหยังก็ขอให้สำเร็จเงินไหลกองทองไหลมาดังสายน้ำพระแม่คงคาไหลมาบองสาพัน ตุง มาลิทังปาลิตานุภาโว สาธาลาคันตุปลิตวานเมตังสเมตาภาทัน ตา อวิเขตเกตาปลิตังภานัน ตุ สักเคกาเมจลูเปยันโตเทวาชละทละวิละเม ยักขาคนทัพพนาคาสันติตาสันติเกยังมุนิวราจนัง สาธุโม เม สุนัน ตุ ธัมมสามนากาโล อายัมมาทัน ตุ อายัมมาทัน ตา สาธุสาธุสาธุข้าพระเจ้าจะขอไหว้เบิกเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายองค์ใดใจดีใจใสด้วยศรัทธาขอให้ท่านจงได้โปรดเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานหรือว่ามาเป็นมงคล ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามเด้อสาธุ
สาธุ
ท่านพระภูมิเจ้าที่
ท่านพระภูมิเจ้าที่
เทวานัง
เทวานัง
ปิยสุตตวา
ปิยสุตวา
ปะสิทธิลาภา
ปาสิทธิลาภา
ปะสัตนาจิตตา
ซึ่งมี
ผลหมากลากไม้
ผลหมากรากไม้
น้ำห้าสี
น้ำห้าสี
หมากภูบุรี
หมากภูบุรี
มาถวาย
มาถวาย
เพื่อเปิดโชค
เพื่อเปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดบารมี
เปิดบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดกิจการค้าขาย
เปิดกิจการค้าขาย
เปิดดวงมหาเศรษฐี
เปิดดวงมหาเศรษฐี
เปิดดวงมหาเฮง
เปิดดวงมหาเฮง
เทวดา พระชัยมงคล ปู่ย่าตายาย ขอให้ส่งผลดี ให้แก่ลูกหลาน ผลดีนั้น คือสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยมีเงินทอง เจริญรุ่งเรือง มั่งมีสีสุข อายุมั่นขวัญยืน
คุณานัง
สะอุทากัง
สาอุทะกัง
วะลังภูมิเจ้าที่เทมิ
วะรังภูมิเจ้าที่เท
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวาย
ขอถวาย
สิ่งของ
สิ่งของ
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่เทพพยดา พระชัยมงคล
พระชัยมงคล
ของปู่ย่าตายาย
ของปู่ย่าตายาย
ขอเจ้าปู่เจ้าย่า
ขอเจ้าปู่เจ้าย่า
จงรับสิ่งของ
จงรับสิ่งของ
ที่ลูกมีทอง
มีเงินมีทอง
มีข้าวของ
มีข้าวของ
เข้ามา
เข้ามา
ทุกนานาประการ
ทุกนานาประการ
ขอให้ลูกทุกคน
ขอให้ลูกทุกคน
เกิดชัยบารมี
เกิดชัยบารมี
ณเมตตา
ณ
ณสำเร็จ
เมตตา ณสำเร็จ
ณเศรษฐี
ณเศรษฐี
จงบังเกิด
จงบังเกิด
กับลูกทุกคน
กับลูกทุกคน
ณเปิดโมเปิด
ณโปรดเ
เปิดเข้าของและเที่ยงชา
ปิดให้ได้อำนาจ
วาสนา
วาสนา
อันกล้าแก่ง
อันกล้าแกร่ง
เปิดตำแหน่ง
เปิดตำแหน่ง
ยศถาบรรดาศักดิ์
ยศถาบรรดาศักดิ์
บรรดามี
บรรดามี
เปิดให้เป็นเศรษฐี
เปิดให้เป็นเศรษฐ
ผู้ใจบุญ
ี ผู้ใจบุญ
หนุนดวงชะตา
หนุนดวงชะตา
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลาน
ผู้มีความศรัทธา
ผู้มีความศรัทธา
ไม่ตกไม่ตาม
ไม่ตกไม่ตาย
เปิดให้ถึงหลักธรรม
เปิดให้ถึงหลักธรรม
พลัง เอคัสสมิง สาตานัง สาตานาสมิง สัพพสาสเน เกสโต นะให้ลือ โมให้ลั่น พุทธให้สนั่น ทั่วโลกโลกา อาภาชื่นชม นิลมหันษา ยะให้เป็นเมตตา